หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวครับที่ได้มีการออกพื้นที่ครับตรวจรักษาโรคแก่พี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่เริ่มที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางจังหวัดศรีสะเกษครับหน่วยแพทย์พอเคลื่อนที่พอสวออกให้บริการตรวจรักษาโรคแก่พี่น้องประชาชนที่พื้นที่อำเภอขุนหาญที่โรงเรียนไผ่ถ้ำคุณวิทยาตำบลไพร่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนายสุริยาบุตรจิตดาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนีพอสวโครงการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติและก็หน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ออกให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลไพร่อำเภอขุนหาญโดยมีพี่น้องประชาชนครับในพื้นที่ตำบลตำบลไพร่และก็ตำบลใกล้เคียงมารับบริการกันเป็นจำนวนมากการออกหน่วยแพทย์พอสวในเทื่อนี้นะครับเพื่อให้บริการรักษาผู้เจ็บป่วยที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารโดยบ่คิดค่าใช้จ่ายแต่ประการใดโดยการนำคณะแพทย์ครับทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและก็อาอาสาสมัครและออกให้บริการนะครับรักษาพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่ซึ่งจะออกปฏิบัติงานในเดือนละหนึ่งเทื่อโดยมีกิจกรรมกะประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการประวัติความเป็นมาและการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการทันตกรรมนะครับบริการแพทย์แผนไทยการให้ความรู้ในเรื่องของการตรวจมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งช่องปากและการส่งต่อผู้ป่วยที่บ่สามารถรักษาในหน่วยแพทย์ได้พร้อมทางซอยเหลือครับผู้ป่วยที่ยากไร้ให้สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขด้วยการขอเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์พอสวซึ่งปัจจุบันครับจังหวัดศรีสะเกษมีผู้ป่วยพระราชพระราชานุเคราะห์พอสวจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรายครับ